ฝนตกค่ะ หลังฝนตกดูข้างหลังจะเขียวชอุ่มนะคะ หลังฝนตกนะคะ เราก็จะเดินนะคะ พออยู่ข้างในบ้านมันก็จะเหงานะคะ ฝนยังปรอยๆอยู่นะเนี่ย บรรยากาศฝนจ้าทุกคน ฝนยังตกลอและลอและอยู่แด้ เขียวไปหมดเลย ฝนชุ่มฉ่ำจ้า ดูบรรยากาศฝนนะคะทุกคน ชุ่มฉ่ำ ได้ยินเสียงฝนไหม ฝนยังปอแปะลอและอยู่ เขียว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  ดูนะคะ น้ำค้าง น้ำฝน น้ำฝนยังหยดอยู่เลย องุ่นก็เริ่มแล้วนะคะ ดูนะคะเนี่ย ฝนยังปอยอยู่ <laughs> ฝนยังปอยอยู่นะคะทุกคน องุ่นองุ่นองุ่นขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นพวงดกนะคะ ท่าทางจะดกนะคะ ดูใบไม้ ใบไม้ฝนนะคะ น้ำฝนยังอยู่ค้างอยู่เลย ฝนตก แล้วก็มาดูบรรยากาศ เวลาหลังจากฝนหยุด แต่ก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะคะ อยู่นิ่งไม่ได้เนาะ เราก็อยากถ่าย ต้นงามงามเนาะ ได้ฝน ดูสิ งามงาม เขียวดีจังเลย ดูดิ อันนี้ก็ โอ้โห นี่ ดูสิ องุ่นเนี่ย องุ่น องุ่นกำลังออก องุ่นกำลังออกรวงนะคะ ตอนนี้นะคะ ดก ถ้าจะดกมากเลย บรรยากาศ บรรยากาศฝนจ้าทุกคน เนี่ย ฝนยังลงเม็ดอยู่นะ ฝนยังมีเม็ด ยังมีเม็ดเป็นป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะอยู่เลย <laughs> แต่ก็อยากออกมาถ่าย <laughs> อยากออกมาหาถ่ายคลิป คลุมหมวกดี เอาหมวกมาด้วย ยังมีฝนเปาะแป๊ะเปาะแป๊ะอยู่ ดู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  ฝนยังร้อนแรงร้อนแรงอยู่ ฝนยังร้อนแรงอยู่ <laughs> โดนมืออยู่ ฝนยังโดนมืออยู่ ออกมาถ่ายแป๊บนึง ออกมาถ่ายแป๊บนึง อดถ่ายไม่ได้ อู้ ดูดอกไม้นี่หลุดนั่นหมดเลย ดูดิ หมดเลย อยู่ข้างล่าง แล้วก็ใบตำแย ดอกกุหลาบ มันนั่นแล้วต้องเอาขึ้น ต้องเอาขึ้นข้างบน ต้องเอาเชือกผูก เขาก็ผูกอยู่นั่นน่ะ แต่มันหลุดนะ ใช้เชือกผูกอยู่นั่นน่ะ อัน อ้อ ดอกมะลิร่วงนะคะ ได้ฝนนะ เขาก็ผูกอยู่นะ แต่มันร่วงอะเนี่ย เนี่ยต้องเอาผูกขึ้นร่วงหมดแล้ว ร่วงอยู่กับพื้นหมด ดูดิเนี่ยเป็นพวงเลยนะ ตำแยก็เยอะ มันโดนน้ำฝน เขียวดีเนาะ ดูดิอยู่ตรงเขียวดีอะ อยู่ตรงทุ่งด้านหลังคือ องุ่นนะคะ เขียวขจีไปด้วยแล้วก็ฝนก็ตก แล้วก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันมาก มันน่าจะหยุดตกประมาณ6 โมงอะเห็นดูในพยากรณ์ <laughs> พยากรณ์บอกว่าฝนหยุดตก5 โมง ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศหลังฝน ไม่ใช่หลังฝนอะฝนยังตกอยู่นะ แต่เราก็จะมาถ่าย อยู่กับใบไม้เขียวๆ ไปแล้วเข้าบ้านแล้ว ถ่ายแล้วเข้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ